ลงานไหมครับ
ก็ยังไม่พอใจเท่าไรครับ
ยังไม่พอใจจุดไหนครับ
ว่า ลูกไอ้กอดล่างครับ
อ่า ขวางหน้าคือจังหวะเราขวางได้แต่ยังทำได้ไม่ดั่งใจนะ
ใช่ครับ
ต้องกลับไปปรับปรุงจุดไหนบ้างอ่ะ
ก็ลูกวงในเนี่ยครับ
อืม มีลูกไหนอีกไหม
ก็มีเยอะอยู่ครับ
อืม ลูกไหนครับ ที่ต้องปรับปรุงให้ดีกว่านี้น้องชาย
ก็วงในแล้วก็วงนอกครับ ยังไม่ค่อยดีเท่าไรยังไม่พอใจ
โอ้ แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างวันนี้
เก่งอยู่ครับ
เก่ง
สุดยอดครับ
เรารู้ตัวว่าสามยกเป็นรองใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วคิดยังไงตอนนั้น
เดินเลยครับ
อืม
สุดกำลังที่มีครับ
สุดกำลังที่มี หมดไหมไฟนี้
หมดเยอะครับเหนื่อยอยู่ครับ
หมด <laughs> เหนื่อยอยู่
ครับ
แต่พอได้รับชัยชนะแล้วเป็นไง
ดีใจมากครับแจ้งเกิดได้
ดีใจมาก แจ้งเกิดแพ้มากี่ไฟต์อ่ะ
ใช่ครับ กูแพ้มา เกือบ เจ็ด ไฟต์ได้ครับ
อืม พอแจ้งเกิดไฟต์นี้แล้วเป็นไงครับ
สดชื่นดีใจมากครับ
สดชื่นดีใจ
โล่งเลยครับ
โล่งเลยแล้วเป้าหมายหลังจากนี้ของเรา
ใช่ ก็จะตั้งใจซ้อมให้มากกว่าเดิมครับ เจอ
อืม เมื่อกี้เห็นขึ้นไปรับอัดฉีดเท่าไหร่ครับ
แสนหนึ่งครับ
หนึ่งแสน แล้วก็ก่อนชกเห็นมีด้วยเท่าไหร่ครับ
น่า สองหมื่น
สองหมื่นจากใครครับ
เสี่ยก๊วยครับ
เสียกวยเอาผู้สนับสนุนหลักเลยนะ
ใช่ครับ
เสียกวยวันนี้ก็มาสองวินคู่เลย
ใช่ครับ
วันนี้อยากขอบคุณใครบ้างน้องชาย
อยากขอบคุณพี่ ๆ ในค่ายทุกคน แล้วก็ขอบคุณเฮียตี๋
อ่า
อีกคนหนึ่งชื่ออะไร แล้วก็เซียน ๆ ทุกคนครับที่อัดฉีดผมครับ
ที่อาชีพเราอะ
ครับ แล้วก็ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทที่ให้โอกาสเด็กคนนี้ครับ
อืม
แล้วก็ขอบคุณเพชรสายชลที่พามาชกมวยขอบคุณทุกคนครับ
อืม ยินดีด้วยครับ